สวัสดีครับตี๋เล็กสายมันครับกลับมารับชมกันต่อครับ ยังอยู่กับทีมงานสาวเอิญน้ำซิ่ง บวกกับนิวเจริญภูมิ กับบอดินมหาโหดครับ สะเก่าดึกดำบรรพ์ วันนี้จะทำการเปลี่ยนแปลงให้เป็น สระใหม่ ในปัจจุบัน หน้างานอยู่ที่หน้าสภ.ทุ่งมนครับ ในเขตตำบล สมุทรอำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ครับ หกล้อ สี่คัน หนึ่งในนั้นก็คือ สาวเอิญน้ำซิ่ง เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า ซ่อนรูปของเราครับ ปล่อยตัวครับ คันแรก เที่ยวแรกสำหรับคลิปนี้ โอ้โห เสียงท่อดังสนั่นเลย ทางขึ้นบ่อชันๆครับ โอ้โห สุดจัด คิวต่อไปไม่ใช่ใครที่ไหนครับ สาวสวย ซุปเปอร์สตาร์ดาวดวงใหม่ของวงการรถบรรทุกไทย สาวเอิญ ถอยยาวลงมาแล้วครับ อีซู เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้า แต่ว่าคนขับเนี่ย แรงม้า สงสัยต้องเยอะครับ เพราะว่าหัวใจใหญ่กว่าตับ สาวน้อยคนนี้ เอวบางร่างเล็ก ถอยลงไปครับ ดูซิเที่ยวนี้เธอจะขึ้นได้หรือเปล่า เธอจะจัดช็อตเด็ดให้เราดูหรือเปล่า จับตาดูดีๆครับ เข้าวงการมาตั้งแต่มัธยมต้น ปัจจุบันนี้ศึกษาอยู่ที่ มหาวิทยาลัย นะครับอยู่ที่ชลบุรี อยู่ปีสามแล้ว ใกล้จะจบแล้ว มีเวลาทำงานอยู่แค่ ไม่กี่วันเองครับ เดี๋ยวก็จะต้องไปฝึกงานแล้ว เขาทำงานแบบเงียบๆแบบนี้มา เป็นเวลา เกือบเกือบสิบปีครับ ตั้งแต่เข้าวงการมาเนี่ย วันนี้ล่ะได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงแล้ว หน้าตาดีครับสาวสวย ใครยังไม่ได้ชมคลิปแรกๆคลิป เปิดวาร์ปเปิดอะไรนะครับ ก็ กลับไปย้อนชมกันได้นะครับผม เราเปิดประวัติกันมาพอสมควรแล้วสำหรับ สาวเอิญดัมซิ่งคนนี้ มีน้องสาวด้วยนะครับน้องสาวก็ขับเหมือนกัน แต่ว่าน้องสาววันนี้ติดภารกิจ งานขาวดำครับ ไม่ได้มา รอบหน้ารับรองว่าได้เจอแน่นอนครับ เดี๋ยวจะพาลงไปขึ้น ไปนั่งตากแอร์เย็นกับสาวเอิญกันครับ เอาละครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ หน้าห้องแอร์เจ้า เอ็น พี อาร์ สุดสวยสุดหล่อคันนี้
ไปไหวไหมเนี่ยมัน
<laughs>
อ้า
อ้าวโอ้โอ้โอ้
ไหว เดี๋ยวหนึ่งนะ
ลื่นครับลื่น
ใช่ลื่น
เดก้าคันเมื่อสักครู่โอ้ย
อะไร
คันคันออกก่อนหน้านี้
ลื่นไหม
เอา ทิ้งขี้เอาไว้
เนี่ยลื่นจริงๆด้วยทางอะ
<laughs> วางกับดักไว้ให้สาวเอิญ
ลื่น ลื่นลื่น
เอาเอา
เยี่ยม
<laughs>
ใครวางกับดักวะ พี่เจ๊แน่เลย เนี่ยเห็นไหม
นี่นี่อ้อมไปฝั่งนี้
ถอยก่อน เดี๋ยวเอามองกัน
<laughs> อ้อมฝั่งนี้อ้อมฝั่งนี้
เอามองกันด้วยนะ
โชว์ช็อตเด็ดให้เราดูแล้วครับ
มาได้เจอของดีเลย
เอาดูการสาวพวงมาลัยครับโอ้โห นี่ฝีมือระดับเทพเลยเนี่ย
เดี๋ยว
อ้าวรอดแล้วรอดแล้ว
ไป โอ้โหโคลนสุดยอดไม่แปลกใจเลยทำไมไหล
<laughs>
ลื่น โอ้โหเหงื่อตกเลยจ้า
นี่คันขาวเนี่ยแหละเขาทิ้งขี้เอาไว้
พี่เจ เฮ้ยหนักประวัตินะ เหมือนรถพี่ลืมปิดไฟไฟหลีหรือเปล่า
ไหน
ไม่สว่าง ลองดูข้างล่างไม่แน่ใจ
ไปเทบริเวณด้านหลังพุ่มไม้นะครับ
นู่นเลย
อันนี้ได้ใส่เกียร์สองแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้
ได้วิ่งสอง
ได้ใช้เกียร์สองแล้วครับ มารอบนี้
ปกติวิ่งเกียร์เดียว
รอบแรกนี้ ได้ใช้เฉพาะเกียร์หนึ่ง ข้างนอกนี่ร้อนครับ ขึ้นมาข้างในนี่เย็นฉ่ำเลย
กี้มีคนน้ำอ่ะนำปลาไหลไปทำแล้วเดี๋ยวเราดูเมนูเย็นนี้
เอาปลาไหลไปต้มแล้วเหรอ
เรียบร้อยไม่รู้เขาทำเมนูอะไรรอดูให้เขามาถึงครุไปละ อันนั้นไม่ใช่อันนี้
ข้างหลังนั้นถมอะไรเอ่ย
เขาส่งเขาส่งไปเรื่อยๆไม่แน่ใจว่าเขาจะทำอะไร
บ้านบ้านเขาอยู่ตรงนี้บอก
ใช่ค่ะ นี่แหละ ร้านค้า
นี่ครับหน้าบ้านหลังนี้ก็จะเป็นสภ.ทุ่งมนแล้ว
รู้แล้วว่าเขาเข้ามาทำไม
ฮะ
ไอ้ที่เขามาเมื่อกี้เห็นปะ
เขามาทำไม
เขาโทรบอกว่าเขาจะให้เอาดินไปเทให้เขาไอ้รถที่เสียงดังเมื่อวาน
อ๋อ
เมื่อวานอ่ะตอนกลับบ้านกันอ่ะเขาพากันเหยียบ <laughs> เหยียบแบบเสียงดังแบบเสียงหอนเสียงเทอร์โบอะไรเต็มที่เลยอ่ะ
ให้เอาเอาดินไปชดเชย
ใช่
<laughs>
<laughs> แล้วก็โอ้โห สุดยอด ตอนแรกคิดว่าวันนี้ก็บอกวันนี้ไม่ได้ออกไปข้างนอกนะ
อันนี้มันเป็นคลองน้ำเก่าอ่ะ
น่าจะใช่ค่ะ
คลองน้ำเก่านะครับ นี่ลึกๆ
ใช่ไปที่ข้างบนหรืออย่างไร
มาดูสาวเอิญเขาจะโชว์ ท่าไหนให้เราดูอีก
นี่ท่าอะไรเราเมื่อกี้ลื่นไปแล้วรอบนึง เราจะให้ขึ้นไปที่ข้างบนไหมล่ะ ใช่หรือไม่
ดูลีลาการ การถอยแบบมืออาชีพของสาวเอิญกัน
เดี๋ยวดูพ่อก่อนเขาให้ที่ตรงไหน เทบอเหรอ โอเค มีลงบ่อค่ะ
ถมบ่อ
บ่อตรงนี้ค่ะบ่อเก่า
นี่นะ
ใหม่ จะมีบ่อข้างใน
โอ้มะม่วงคือหล่อตาหล่อใจแท้มะม่วงนี่ เอ๊ะสาวเอิญเป็นคนลาวหรือคนเขมร
เขามีอินค่ะ ไม่เห็นเขามีอิน
เขมรนี่พูดลาวได้ไหม
นิดหน่อยพูดแบบมั่วๆไป
ว่าวได้น้อยนึงครับ
หน่อยนึง
ถอยยาวแล้ว
เอออย่านะ
โอ้โห
ห้ามเอียง
ฝีมือมากครับถึงจุดหมายยังปลอดภัยเลย
วันนี้ถ้าเอียงก็มีปัญหาแน่นอน
เป็นสระเก่าอยู่ข้างหลัง
ว้าง
ขึ้นดำแล้ว
เอาได้
เหนื่อยไหมเนี่ย
ถ้าบอกแล้วรู้สึกไม่ไม่มั่นใจเลย
เหนื่อยหรือเปล่า
เหนื่อยนะ ลงไปแทงดินแล้วโดนไอ้นั่นมัน แทงมือดอกเสียน
เสี้ยนตำมือ
พ่อไอ้ไม่ได้ทำเป็นแบบเหล็กทำเป็นแบบไม้
อ๋อ
อันนี้แหละเสียนตามมือเลยจ้า กดไม่น่ากลัวดินเนี้ยมันจะติดกระบะ
ดินเหนียวด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ รู้สึกหนักๆกระบะอย่างเงี้ย
ใกล้จะถึงจุดที่เจอปลาไหลแล้วเนาะ
เนิร์ดเต็มเต็มฝรั่งเลย
เห็นไหม
ตรงตรงนั้นมันเป็นเหมือนหลุมเป็นแอ่งแล้วมันจะชอบติด
ดินมันก็เลยเกาะ
ใช่ ชอบติดมาก
ระยะทางวิ่งนะครับประมาณ ร้อยกว่าเมตร สองร้อยเมตร
ไฟรถพี่อะเปิด
มาแล้วเมกาสุดหล่อของเรา วิ่งกันใกล้ๆครับสะดวกสบายเลย
อีกคนหนึ่งที่หนูบอกน่าจะน็อกเรียบร้อยแล้ว
ใคร
รถคันสีขาวอะที่หนูบอกน้องสาวหนูขับอะแต่อันนี้เขาจ้างเขา เหมือนจะน็อกแล้วแหละไม่มา
น็อกน็อกนี่รถน็อกหรือคนน็อก
คน
<laughs>
โทรไปก็เสียงกึ่งๆแล้วอะน่าจะแบบน็อกแล้วแหละ
อ๋อ มีดีกรีในร่างกายแล้วว่างั้น
ใช่
เขาเอาลงลึกอีกไหม
น่าจะประมาณนั้นแหละค่ะ
ระดับที่ขุดไว้นะหมอ แล้วก็เก็บออกมา ก็จบ
น่าจะ เราดู อะไรนะเจ้าของเขาว่าจะให้ขุดเพิ่มอีกหรือเปล่าถ้าแบบมันมีที่เทเทไม่ครบก็น่าจะเจาะลงไปอีก
อืม
แต่ว่าลึกขนาดไหนก็ได้แล้วก็แพลนไว้ว่าเทตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไอจุดที่ต้องการนี่เขาคือต้องการสระใช่ไหม ต้องการสระใช้น้ำ
ให้มันลึกๆอ่ะเขาว่าอยากให้มันลึก
อืม ดินเนี่ยก็เทตาม
ๆก็ได้ผลประโยชน์ปลูกผักต่อไป
ตามนี้ เนี่ยปลาไหลอยู่ในนี้แน่นอนเลยนี่ครับ
ใครว่างๆก็ขุดดูด้วย
ปลาไหลนี่ต้องมาตามนี้เยอะเลย เพราะว่าเราเอาไม่หมดแน่นอน ก็มาจอดรอคิวครับผม
แล้วก็เล่นโทรศัพท์อีกแล้ว <laughs> ชินมือ
ชีวิตประจำวันก็จะอยู่อย่างนี้
ใช่ เนี่ยพี่คนนี้เขาเอาลงว่าพี่ไปนู่น
ฮะ
ออกอาย ไปเมื่อกี้
ป๊อปอายคิคิ
ใครเอ่ย ใคร
<laughs> เมื่อกี้ไปบ่อ
ใช่
ไปบ่อที่
อ่างเก็บน้ำสุวรรณภา
หลัง เขาเขาเรียกอ่างอะไรนะ
อ่างเก็บน้ำสุวรรณภาค่ะ
อ่างเก็บน้ำสุวรรณภา
ใช่
เราไม่รู้ว่าอ่างอะไรแล้วก็ ไปถึงเขาพักเที่ยงพอดี
อ๋อ
แล้วพี่ก็ไปขับรถเล่นอยู่พักหนึ่ง แล้วก็กลับเข้าไปใหม่ ก็ไปตายเฉพาะทางออก
เขาเอาไปเทข้างนอกไหมคะหรือว่า
ใช่ไปเทข้างนอก
เหรอ
ดิน ดินเปียกเป็นดินทราย มันติดกระบะกว่านี้อีก
ถ้าถ้าติดกระบะแล้วเป็นท้อเป็นท้อนะได้ยินว่าติดกระบะ
ต้องใช้จอบขุดเลยนะ เออ ต้องใช้จอบขุดเลย
นี่เขาน่าจะขับคันนี้มั้ง เห็นเปล่า
คันนี้
มีไหม เขาลง
คันนี้ไม่เห็นนะ
ไม่รู้เขาเปลี่ยนคัน
แต่ว่า
น่าจะคันนี้แหละ
คนที่เอาขอสติกเกอร์ ขับเมก้าสีส้มนะ
นี่ไงติ๊กเกอร์
เออ อันนี้น่าจะเขาแบ่งกันละมั้ง เขาเอาให้กันละมั้ง
แจกจ่าย
หรือเปล่าไม่รู้ เลิกงานกี่โมงเนี่ยห้าโมง
โดยประมาณเอ้ยถ้าถ้าปากบ่ออย่างเงี้ยก็วิ่งได้ดึกหน่อยค่ะ ห้าหกโมงแต่ถ้าวิ่งออกข้างนอกก็ประมาณห้าโมงก็น่าจะเลิกแล้ว
อ๋อ
เพราะว่ามันฝุ่น
แล้วใครมานอนบ่อบ้างเนี่ย
<laughs> เมื่อคืนได้เจ้าของนะ
เจ้าของนานอนนี่
ใช่ เพราะว่า ลูกทีมหายหมดเลยหนีกลับบ้านหมดเลย
อ๋อหกล้อกลับบ้านหมด
ใช่
ได้เจ้าของนามานอนเฝ้า
หลังบ้านพอดีไงแกก็เลยเดี๋ยวนอนให้
อืม เอารถไปจอดนู่น
เนี่ยจอดตรงนี้แหละค่ะ
จอดตรงนี้ที่เรามาเมื่อเช้านี่ตรงนี้นะครับอืมตรงนี้
ใช่ค่ะที่รถจอดกันเยอะๆตรงเนี้ย ใช่
สุดยอดอีกหนึ่งทีมงาน วิ่งปากบ่อกันสบายๆครับ เงินดีๆ งานดีๆ
ไม่ต้องวิ่งขึ้นถนนใหญ่แต่ก็หลุม
ช่วงนี้ ช่วงนี้น้ำขึ้นให้รีบตักใช่ไหมสาวเอิญ
ใช่
ต้องรีบจวด
ต้องรีบจวด
สาวเอิญก็มีเวลาอีกไม่กี่วันแล้ว
ใช่ครับต้องไปทำหน้าที่นักศึกษาแล้ว นักล่าปริญญา
รอรับปริญญา จะมีใครเอาช่อดอกไม้มา วันนั้นเนาะ
คิดแล้วเศร้ามันไม่มีเลย <laughs> แอบเศร้า
โอ้ยอีกตั้งกี่ปี
ปีหนึ่งค่ะปีเดียวใช่
หนึ่งปี
รับปีหกห้าค่ะ
รับปีหกห้าปีนี้หกสี่แล้ว
ปีหน้า
ปีหน้านี่ตัวนี่
ปีหน้าแล้ว
รับวันไหนอย่าลืมเขา
เดี๋ยวจะ
อย่าลืมสะกิดด้วยนะว่ารับที่ไหนยังไง
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปแอบดู
แอบถ่ายว่ามีใครไปไหม
<laughs> เราจะแอบไปซุ่มว่าจะมีหนุ่มรูปงามคนไหนถือช่อดอกไม้ใหญ่ๆมา
ใครก็ได้ แอบรอแอบรอ
ตอนนี้ถ่านจะหมดนะครับ แบตเตอรี่จะหมดแล้ว
แบตจะหมดแล้ว
สำหรับคลิปนี้ครับคงต้องลากันเพียงเท่านี้ แล้วเราจะกลับมาเจอกันกับ
มาบ่อยๆนะ
สาวเอิญกันใหม่
มาบ่อยๆนะคะ
ตอนนี้เราจะไปที่ ไปพบพนักงานสอบสวนก่อน ไปสะสางเรื่องคดีของ
อ๋อ
ตี๋เล็กกันหน่อยนะครับผม
ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ
แล้วจะกลับมาใหม่นี่กี่โมงแล้วน้องเอิญ
เสียไอ้สามโมงครึ่งค่ะ
สามโมงครึ่งโอ้นัดไว้สี่โมง น่าจะทันโอเค
ทันไหม
งั้นก็คงต้องลา สาวเอิญไปเพียงเท่านี้ครับผมเจอกันใหม่ครับ
ขอบคุณนะคะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ